มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
สวัสดีเพื่อนๆชาวแคมปิ้งทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนสิบแคมป์นะครับ วันนี้ผมมีลานกางเต็นท์
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
อีกแห่งหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆชาวแคมปิ้งได้รับชมกันนะครับ ลานกางเต็นท์แห่งนี้มีชื่อว่า Wild Calling Farm Park นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันที่ผมมานะครับ ตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน 2566 นะครับ ผมมาถึงประมาณ 10 โมงกว่าๆนะครับ บริเวณนี้ก็คือเป็นบริเวณทางเข้ามายังลานกางเต็นท์นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาตรงที่จุดเช็คอินก่อนนะครับ เป็นอาคารสีขาวขวามือนะครับ
เช็คอินที่นี่ นี่ครับ
พอมาถึง
เอาเจ้าของมาต้อนรับแล้วทันที
บริเวณหน้าจุดเช็คอินนะครับก็มีเจ้าตัวนี้นะฮะ
โอเคนะ
มาต้อนรับเป็นคนแรกนะครับผม หน้าตาอาจจะดูดุดันน่ากลัวนะแต่จริงๆน้องไม่ดุร้ายนะครับ แต่ว่าเวลาเล่นนะด้วยความที่เป็น หมาใหญ่นะอาจจะเล่นแรงนิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังไว้หน่อยนะครับผม
เฮ้ย เอ้ยใจเย็นค่อยเล่น
หลังจากเช็คอินกับทางลานกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเดินไปที่ลานกางเต็นท์นะครับ ซึ่งลานกางเต็นท์ แบ่งออกเป็น2โซนนะครับโซน3แล้วก็โซน2บริเวณตรงนี้นะครับเป็นลานกางเต็นท์โซน2นะครับเป็นจุดที่ผมชอบมากๆนะครับ จริงๆก็ สวยทั้ง2โซนนะครับไม่ว่าโซน3หรือว่าโซน2นะครับสามารถมองเห็นวิวแบบ180องศาได้ทั้ง2โซนนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5โมงกว่าๆนะครับเกือบจะ6โมง ก่อนหน้านี้นะครับมีฝนตกลงมาประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ก็ตกไม่แรงมากนะครับปล่อยๆประมาณหนึ่ง ทำให้อุณหภูมิในลานกางเต็นท์ ก็ลดลงไปอีกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ก็คือลมนะครับลมค่อนข้างจะแรงนะครับ ถ้ามาก็ ต้องตอกสมอโบกดีๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับ พระอาทิตย์ก็ ลับหลังเขาไปเรียบร้อยนะครับแต่ว่ายังพอมีแสงอยู่เล็กน้อยนะครับ บรรยากาศ ถือว่าดีมากๆนะครับ อากาศตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 25-26 องศานะครับ คิดว่าตอนกลางคืนอากาศน่าจะลดลงไปอีกนะฮะ ให้เพื่อนๆสังเกตเสียงลมนะครับ ลมค่อนข้างจะแรงนะฮะ ต้องตอกสมอบกแน่นๆเลยทั้ง4มุมนะฮะ ตอนนี้ก็ ประมาณทุ่มหนึ่งได้นะฮะ ผมก็
สวัสดีนะครับ
กินชาบูนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
จิ้มจุ่ม
มีตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับมามุดเต็นท์
ก็ตัดมาที่ตอนเช้าเลยนะฮะ ตอนนี้ประมาณ7โมงกว่าๆ8โมงนะฮะ
นี่นะครับ ทำหน้าเออดื้อๆดา
ก็มีเจ้าตัวนี้นะฮะ ชื่อว่ากุชชี่เนี่ยมาทักทายตั้งแต่เช้าเลย
เข้ามาเฉยเลยไม่รู้ตัวอะไรนะครับ แถว บ้านเพื่อนเรียกตัวอะไรครับบ้านเพื่อนๆเรียกตัวอะไรครับตัวแบบนี้เนี่ยส้มๆ หลับตาปิ๊บปิ๊บปิ๊บมีกำไล OEM ด้วยฮะ นะหมดมุดอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
เรา สามารถหยอกเล่นกับน้องได้นะครับ แต่ว่าก็ระวัง เวลาน้องมันเคี้ยวอาจจะงับเอาได้นะครับ ผมก็โดนไป2ทีนะฮะ แต่ว่าไม่ถึงกับทำให้เราบาดเจ็บหรือว่ามีแผลนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ โดยรอบลานกางเต็นท์นะครับ บริเวณส่วนนี้นะครับ เป็น ส่วนที่ทางเจ้าของลาน ปลูกต้นแก้วมังกรนะครับ เยอะมากนะครับ กว้างมากเลย เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 500 ไร่ได้นะครับ แต่ก่อน ทางเจ้าของลานกางเต็นท์ได้ให้ข้อมูลกับผมไว้ว่าก็ทำไร่ทำสวนธรรมดานะครับ เพิ่งมาเปิดเป็นลานกางเต็นท์ได้เมื่อไม่นานนะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เรียนเชิญได้นะครับ ถ้าช่วงหน้าหนาวนะครับ อากาศน่าจะดีกว่านี้นะฮะ ก็เย็นกว่านี้มากๆนะครับ แต่ว่าในวันที่ผมมานะครับ ก็คือวันที่ 12 มิถุนายน ก็ถือว่าอากาศดีนะครับ ลมเย็นสบาย ด้วยความที่อยู่ใน ระหว่างช่องเขานะครับ ก็น่าจะเป็นทิศทางที่ลมพัดผ่านพอดี ทำให้ลมเย็นทั้งวัน แล้วก็อากาศครึ้มทั้งวันนะครับ แต่ว่าลมแรงมากๆนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้เป็นต้นกะเพรานะครับ ที่เกิดเอง สามารถเด็ดไปประกอบอาหารได้นะครับ นี่คือบรรยากาศ รอบๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับ ก็ขออภัยเรื่องวิดีโอนะครับ อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าภรรยาผมเป็นคนถ่ายเล่นๆจุดโน้นบ้างจุดนี้บ้างสเปซสปาไปเรื่อยนะฮะ จุดนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะครับ บอกได้เลยว่าห้องน้ำที่นี่นะครับ สะอาดมากๆนะฮะ ด้านนี้นะครับเป็นจุดที่สำหรับ ล้างภาชนะนะครับ ล้างถ้วยจานแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ห้องน้ำทั้งห้องหญิงและก็ห้องชายนะครับ ด้านหน้า จะมีชั้นสำหรับวางรองเท้านะครับ เพื่อให้เราสับเปลี่ยน เวลาเราเข้าไปใช้ห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำหญิงนะครับ มีทั้งหมด 10 ห้องนะครับ แบ่งเป็น ห้องที่เป็นสำหรับสุขา 5 ห้องนะฮะ แล้วก็ ห้องที่สำหรับอาบน้ำอีก 5 ห้องนะครับ ด้านนี้ก็เป็น อ่างล้างหน้านะครับ มีทั้งหมด 5-6 อ่างนะฮะ ก็ติดกันก็จะเป็นห้องน้ำชายนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับ มี บริเวณที่ล้างภาชนะด้านหน้านะครับ มี รองเท้าสำหรับสับเปลี่ยนนะครับ ห้องน้ำชายจะมีทั้งหมด 8 ห้องนะครับ เป็นห้องที่สำหรับใช้สุขา 4 ห้อง แล้วก็ห้องที่สำหรับอาบน้ำอีก 4 ห้องนะครับ ก็จะน้อยกว่าห้องผู้หญิง ส่วน บริเวณด้านหลังนะครับ ก็เป็นโถสำหรับปัสสาวะชายนะครับ ซึ่ง มีอยู่ 4 โถด้วยกันนะครับ น่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับ ที่ทางลานกางเต็นท์นะครับ สงวนไว้นะครับ ให้ลูกค้าได้มา เดินเล่นนะมาถ่ายรูปนะครับ ตอนเช้าผมก็ออกมาวิ่งเล่นบริเวณนี้ฮะ แล้วก็มาถ่ายรูปทำโน่นนี่นั่นไปเรื่อยเปื่อยนะฮะ เพราะว่า อากาศค่อนข้างดีนะครับ มันคล้ายๆว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันนะฮะ แดดมีบ้างสลับกับ เมฆที่ไหลผ่านทำให้ มันเกิด ความครึ้มตลอดทั้งวันนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ 8-9 โมงแล้วนะฮะ แดดก็ยังไม่มีนะครับ ยังครึ้มๆอยู่นะ ผมก็เดินเล่นวิ่งเล่นแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นนะฮะ
เฮ้ย เออนู่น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 ป่า
ต้นนั้นน่ะไอ้ต้นสนตรงนั้นอ่ะ